งูอะไร
งูเหลือมครับ
หัวจะไปแล้ว จับกล้องเลย
พี่หัวอยู่ข้างหน้าพี่ จับแล้ว
โอ้โหแน่นอน
แล้ว
ห้องไหนเอ่ยห้องนี้ปะครับ ไม่ผมมาจับงู
อยู่หลังบ้าน
อยู่หลังบ้าน
แม่ไปดูดิ
มันตัวใหญ่มากเหรอครับ
ตัวใหญ่
สบายมาก
โอ้นี่เขาจับมาเป็นกี่งูแล้วแม่
จำผมเคยมาจับได้ น่าจะเป็นปีแล้วมั้งมุมนู้นน่ะที่ตัวใหญ่เอารถกระบะมา
น่าจะเป็นตัวนี้เหมือนตัวเดียวกันหรือเปล่า
ไม่น่าจะตัวเดียวกัน <laughs> ตัวนั้นไม่รู้ไปถึงไหนแล้วครับ
ตัวนี้น่าจะจับยาก
จับไปกลัวทำไม
มันยังไงครับมันอยู่
มันนอนบนหลังคา
คานใช่ไหม คานสูงไหมมี ไม่คานมันสูงไหม
ขาเตี้ยพี่
ฮะ
ขาเตี้ยพี่
คานเตี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้สบายครับไม่มีอะไร
พี่มาคนเดียวเหรอ
คนเดียวพอแล้วใช้อะไรเยอะแยะคน
ใหญ่มาคนเดียวด้วย
เดี๋ยวจับได้
เก่งอ่ะ พ่อมาคอยดู
โอ้โหหมามันจะล่อผมไหมเนี่ย
ไม่รอไม่รอ
โอ้หมาครับ
มาได้เลย
เฮ้ยขนลุก
ชอบนิสัยยังไง
นิสัยดีนะ
นิสัยดีค่ะมันชอบเล่น
นิสัยดี
ตู้มาตู้
อยู่ชายฝั่งนู้นหรืออยู่มุมนี้
ซ้ายมือหนู
ไป
น่ะหนูส่องดู
เห็นละ มันมารอกินอะไรอยู่ ผมจะยืนยังไงถึงดีนะ
ทำยังไงดีอะ
โต๊ะไหม
โต๊ะก็ได้ครับโต๊ะเก้าอี้
โต๊ะตรงขาวๆตรงนั้นมี
เตียงน้ำ
เก้าอี้อยู่ป่ะพ่อ
เก้าอี้
มีเก้าอี้ที่ถ้าไม่ใช่พลาสติกมีไหมครับ
ฮะ
ไม่ใช่เก้าอี้พลาสติกมีไหมครับ
พ่อไปดูดิ
พี่รบกวนปิดไฟตรงนี้ได้ไหมครับ
เราไปปิดไฟดิ เนี่ยดูตู้ดูหางมันลงมา
ไม่ใช่ปัญหาครับ
มันไปแม่งเข้าไปปิดเลย
ไม่อย่าเข้าไปดูเดี๋ยวมันหนีครับ
ตู้เดี๋ยวมันหนี
เดี๋ยวมันหนีมันพี่
เดี๋ยวก็ถ่ายตอนจับ
จับก่อนเดี๋ยวถ่าย พอเข้าไปเรื่องมันหนี
ถ่ายตอนจับมานี่หัวมันอยู่ลงล่างเลยนะ
เห็นครับ โอเค
มันหนีเห็นไหมล่ะ
ก็เยอะนี่ครับ
ดูเลยนะเห็นไหม
งูอะไร
งูเหลือมครับงูเหลือม
นั่นน่ะหัวจะไปแล้วนะ
ครับยัง
ลงนั้นก็ได้ลงนั้นลงแล้วได้
ซ่อนหัวแล้วครับ
ไม่เอาตัวยกตัวนี้ไปให้นะ
ไม่เป็นไรพี่อันนั้นสูงไป
สูงไปใช่ไหม
สูงไปครับ
นี่ไงโต๊ะอันนั้น
นี่เดี๋ยว
เออน่ะ
พี่หัวอยู่ข้างหน้าพี่หัวน่ะ
หัวมันกลับมาข้างหน้าแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นั่นไงคอขาว
ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยวจับปั๊บเลยเห็นไหม ลังท่องอยู่
งูหลาม
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่
นั่นหัวไปแล้ว งานแลบลิ้นหัวนะ โอ้จับง่ายเลย
โอ้จับง่ายว่ะ ใช่จับแล้วจับแล้ว
โอ้โหแน่นอนจริง เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟสิลูก
โอ้โหแน่นอน แล้ว
โอเคได้แล้ว
พ่อระวัง
มา ไม่มีอะไรครับพี่
หนูมันจะเข้า
ธรรมดา
โอ้โหแน่นอนจริง
โอ้พี่
เดี๋ยวขี้กันขี้
ออกข้างนอกได้ป่ะถ่ายนอกได้
ได้ ขี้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 
โอ้พี่แน่นอนว่ะ
คนดูคนดูนะ
นี่ครับ
ทำไมเขาเก่งจัง
ใช่ปัญหาครับ นี่ครับ
โอ้ยหนูมัน
ใช่ปัญหา
ตัวใหญ่มากคุณพี่ถ่ายสิ
ได้ครับมาพี่มาถ่ายยัง
จับหางว่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะได้ใส่เป็นก้อนเลยดีแล้วครับ
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ได้
อุ้ยขู่ด้วย
เอ้ยไอ้นั่นกัดหงเดี๋ยวมันงูมันจะ
หาเรื่อง
โอเคจบพี่
โอ้โห ถ้าไปงั้นก็ถือไปงั้นแหละ
โอ้ยทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
โอ้